สวนลุงใหญ่ อะโวคาโดภูมิใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับนะ
เสนอ
เป็นวันที่ทั้งสวนเราเนี่ย เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เป็นวันแรก มีออเดอร์มาด่วนนะครับ ตัดส่งให้พ่อค้านะฮะเลยต้อง เร่งกันแต่เช้านะครับ อาจจะใช้เวลา 1-2 วัน เพราะว่าจะต้องตัดคัด พร้อมกันในตัวนะครับ ทุกลูกจะแก่ไม่เสมอกัน เลยจะต้องมีการคัดลูกที่แก่จริง นี่มีผู้ช่วยมาหนึ่งคนนะครับ พี่ชายผมเองนะฮะ
สนุก
บ้านสวนอะโวคาโดลำปางนะครับ มาเที่ยวหานะมาฝึกประสบการณ์นะ
เอาโอ้นั่นแหละนั่นแหละดี ไม่ใช่ที่ไม้
มาช่วยเก็บอะโวคาโดครับ ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 4 นะครับ ของการเก็บเกี่ยวอะโวคาโด พันธุ์บัคคาเนียแอนด์บูเจ็ตนะครับ ขนาดไซส์เนี่ย ผลผลิตปีนี้ดูเล็กลงกว่าปกตินะครับ มัน บ่งชี้นะครับถึงความเสื่อมโทรมนะครับของลำต้น โดยเฉพาะพันธุ์ที่ลูกดกนะครับ ลูกใหญ่และเป็นพันธุ์หนักด้วยเนี่ย นะยิ่งจะทำให้ต้นรับภาระมากนะครับ การนี้ลูกที่ยาวนาน มักจะพบปัญหาการเสื่อมโทรมที่รวดเร็ว หมดชุดนี้นะครับก็คงจะต้องฟื้นฟูนะครับบำรุงกันชุดใหญ่นะครับขืนปล่อยให้ติดลูกอีกก็เจ๊งกันพอดีนะครับ นะถ้าไม่ทำสาวนะครับคงไปต่อไม่ได้ อะโวคาโดต้นที่ทำสาวกับไม่ได้ทำสาวเนี่ยมีความแตกต่างกันเยอะมากเลยนะครับ ทั้ง ขนาดทรงผลและสภาพต้นนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนมาก
นี่นะครับ
อะโวคาโดพันธุ์ที่เก็บเกี่ยวฤดูฝนเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่อง
อย่างนี้ก็ แก่ ทั้งพวงแล้วนะครับ
เชื้อรานะครับ
แก่ทั้งพวงแล้ว
และการอมน้ำ
เราก็จะ
ฝนมากก็ย่อมสะสมน้ำเป็นธรรมดา เลี่ยงได้ก็พยายาม งดตัด ช่วงฝนตกนะครับ ยิ่งพันธุ์ไหนไม่มีความเสถียรในการคายน้ำก็อาจจะมีปัญหาได้
ตรงนี้ก็แก่ทุกลูกแล้วนะครับเนี่ย
บัคคาเนียกับบูเจ็ตเนี่ย การเก็บเกี่ยวจะตรงฤดู ฝนนะครับ แก่ช่วงฤดูมรสุมพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการปรับตัวก็ค่อนข้างดี
แก่ทุกลูกเลย
โดยเฉพาะผลที่แก่ถึง
เดี๋ยวเราก็ตัดอย่างนี้นะครับ
90-100% เนี่ย เรียกว่าแก่จัดๆเนี่ยนะครับ จะไม่อมน้ำเลย
ตัดเป็นขั้วนะครับ
โดยจะคงความเหนียวที่คงที่ พันธุ์ที่ออกช่วงนี้มีน้อยนะครับ มีไม่กี่พันธุ์ นอกจากจะมีบัคคาเนียบูเจ็ตและยังมี TA21 นะครับ
คลิปอย่างเงี้ยเดี๋ยว
มีหลายพันธุ์หน่อยก็จะดีมากนะครับ เหมือนพันธุ์เบาเนี่ย พวกพื้นเมืองเนี่ย
ใส่เลย
โอ้โห มันเยอะมากนะ มันเยอะเกินไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเลือกกินพันธุ์ไหนดีนะครับ มันออกพร้อมกันหมดเลย ส่วนตัวคิดว่าถ้ามีพันธุ์ที่ออกฤดูเดียวกับบัคคาเนียเนี่ย นะพันธุ์ใหม่มาสัก 2-3 พันธุ์ที่อร่อยๆนะ
มาดูนะอันนี้สมมติถ้ามันรกเกินเนาะ
ว่าวงการอะโวคาโดจะคึกคืนตลอดปีเลย
ต้องตัดมันได้
ครับปีนี้เราก็สังเกต
ถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะ
นะพบว่าผลอะโวคาโดที่ถูกแมลง
มีไอ
เพี้ยนะครับ
ตัว
หลายชนิดทำลายนะครับผิวอะโวคาโดเสียหาย
นั้นจะมา ตัวพวกเพี้ยเนี่ยจะมา
นะครับระบาดเป็นวงกว้างแทบทุกต้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่นะครับของเกษตรกรเลย
พอไหม
ผลสวยๆนะครับคืนเดียวก็กลายเป็นรูปตำหนิ
พอไหม ตอนมวย
ผิวลายไปเสียแล้ว
โอเคได้
โดยเฉพาะผลที่ซ่อนอยู่ใต้ใบนะครับ กิ่งที่มีใบเยอะหนาทึบเนี่ยจะพบการทำลายมากที่สุด ต่างจากผลที่อยู่นอกใบนะครับเพราะตอน เราพ่นยาไล่แมลงนะครับมันพ่นไม่ถึงนั่นเองนะครับแมลงจึงหลบซ่อนตัวพรางตัวอยู่ใต้ใบเยอะมาก ทางที่ดีก็คือให้ทำการตัดแต่งนะครับใบที่รกๆออกนะครับใบที่ติดอยู่ใกล้ผลอะโวคาโด ควรทำให้ มีความโปร่งโล่ง ไม่หนาทึบจนเกินไป อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีน้ำหนักดีนะครับเปลือกแข็งดูแลง่าย เว้นแต่พันธุ์ที่อร่อยนะ จะมีอุปสรรคเยอะกว่าเขาหน่อย แต่โดยรวมแล้วง่ายกว่าพืชตัวอื่นๆนะฮะ คนที่ไม่เคยทำเกษตรมาก่อนนะ ผมว่า เริ่มจากการปลูกอะโวคาโดเนี่ย จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าพืชตัวอื่นๆ ขยันหาข้อมูลนะครับศึกษาความรู้นะครับพื้นฐาน ที่สำคัญก็คือเรียนรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์ต่างๆนะครับ ของอะโวคาโดถึงจะทำการตลาดได้ยาวนาน ราคาแต่ละปีก็มีขึ้นลงนะเป็นธรรมดา ฤดูไหนขาด ราคาก็สูง ช่วงไหนล้นก็อื่นๆหน่อย แต่สำหรับปีนี้ก็ลดลงมานิดหน่อยจากปีที่แล้วนะครับ ราคาขายหน้าสวนอยู่ที่ 30-40 บาทนะครับ ผมว่าก็พออยู่ได้เราไม่ได้ใช้ทุนที่มากมายจนเกินไปใหญ่ในสวนเรานะครับเราก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัดเองถึง 70% ต้นทุนน้อยนะครับความปลอดภัยก็สูงกว่า